ดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนักกระบี่เจอรี่นะฮะ ใน Tom and Jerry Chase นะครับ ก่อนอื่นมาดูที่ skill กันก่อนนะฮะ skill ที่1นะครับ กระบี่ and แอปเปิลนะฮะ เลเวล1นะครับ นักกระบี่เจอรี่ใช้วิชาดาบสุดเท่ผ่าแอปเปิลและกินจนหมด จากนั้นค่าแข็งแรงจะค่อยๆฟื้นฟูและ จะล้างสถานะเชิงลบออก ผมจะอธิบายแค่เลเวล1นะฮะ เพลงกระบี่วอนส์ เลเวล1นะครับ นักกระบี่เจอรี่ปล่อยการโจมตี3ครั้งทำให้แมวได้รับผลลัพธ์จากการโจมตีที่ไม่เหมือนกันนะฮะ skill ติดตัว ยิ่งรบยิ่งกล้าหาญเลเวล1พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็ ตัวนี้มันจะมีถ้าอัปเกรดอาวุธแล้วใช่ไหมมันจะกลายเป็นกระบี่ปัดป้องนะครับ นักกระบี่เจอรี่หยิบกระบี่ขึ้นเพื่อบัง คมเล็บ ข่วนของแมวที่อยู่ด้านหน้า ต้านทานความเสียหายพร้อมกับตีแมวกลับ ทำให้แมวมึนชั่วขณะ และสามารถกลิ้งในระยะทางหนึ่งเพื่อหนีจากการไล่ล่าของแมว อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดใช้งานฮะ มันก็ต้องใช้อุปกรณ์นะฮะ อย่างนี้นะครับ วัสดุไม่เพียงพอนะฮะ แล้วเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า จับคู่เลยนะครับ ตัวนี้นี่ผมชอบเล่นมากเลยนะ มาเลยครับ ผมจะเลือกตัวนี้แหละ จับคู่รอ ผมก็จะมาผัดรีวิวตัวละครใน Tom and Jerry Chase เรื่อยๆนะฮะ มาแล้วนะครับ ช่วงนี้คนเล่นแมวเยอะนะฮะ ผมจะเล่นเป็น ตัวนี้แหละ ตัวนักกระบี่เจอรี่ มาละ เพื่อนก็เป็น โจรสลัดนะฮะ ที่อยู่ข้างๆผมนะฮะ แล้วก็แมวเป็นบุช แล้วก็มีนักมายากลนะ เพื่อนเล่นเป็นนักมายากล2ตัวนะครับ ผมไม่ได้ดูนะว่าแบบอะไร เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ มองไม่ทันนะฮะ ใครจะได้ แฟชั่นในรอบนี้ไปมาดูกันนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเจ้าโจรสลัดนะ เพราะค่าแฟชั่นเขาเยอะกว่า รอนะครับ นักมายากล2ตัวเลยนะฮะ ตัวนักมายากลเนี่ยมันจะต้องสุ่มใน ไปรษณีย์ฝ่ายมิตรนะฮะ เอ้ยอันนี้ด่านโรงแรมเนี่ยครับ นี่ไปเลยห้องหนังสือ ผมมาห้องหนังสือนะฮะ หา XP ก่อนฮะ KXP นะครับ ผมต้องหาของก่อน สำรวจ เปิดแมปด้วย ตรงนี้มีชีสอยู่1อัน เฮ้ยแมวอยู่ฝั่งนู้นนะ อุ้ยแตกแล้ว เฮ้ย EXP กระเด็นมาใกล้ๆ โอ้แมวมันตีแตกนะเนี่ย ผมกลัวแมวมันขึ้นมาเนี่ยแหละ แมวมันไม่ขึ้นมานะฮะ เฮ้ยมันเหมือนจะขึ้นมานะ อุ้ยแมวมันขึ้นมาแมวมันขึ้นมา หนีแล้วหนีแล้ว หนีแมวหนีแมว แมวมันชอบ เราต้องหนี หนีมัน โอ้ข้างหน้ามีชีสด้วยนี่ ห้องนอนก็มีนะฮะ ผมไปห้องไหนดีอะ ห้อง ล็อบบี้ละกัน เห็นเพื่อนไปเยอะไม่ใช่อะไรหรอก ผมไม่เอาชีสอุ้ยแมวมาแมว เพื่อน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  อุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแมวแมวแมวผมอยากแกล้งแมว ผมจะถือแกจัน แจกันไปนะฮะ ผมคิดว่าตัวเนี้ยแจกันเนี่ยมันโกงมากเลยนะ เอ้ยแมวมันไปแล้ว เอ้ยแมวมันเฝ้าไหมนั่นน่ะ เพื่อนเรามาช่วยแล้ว เราเดินอ้อมโลกมา ไอ้โอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนจับเป็นชุด โอ้โหกระเด็นกระดอนผมโดนจับแล้วครับ โอ้ ต้องตายต้องตายช่วยด้วย เอ้า โดนจับอีกแล้ว ผมโดนจับอีกแล้วอ่ะ ช่วยด้วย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  เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย โอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้วไปแล้วแน่เลย เอ้า โยนใส่เพื่อนทำไม เอ้ยไม่นะ ผมจะตายแล้วเพื่อน เพื่อนช่วยก่อนเพื่อนช่วยกันก่อนเพื่อนช่วยกันก่อน โอ้ยมึน อันชีสต่อเลยครับ ผมต้องเอาน้ำหอมทำให้แมวมึนงง แมวมาก็ปาใส่ ไปแล้ว ผมช่วยเพื่อนดันชีสหน่อยนะ ไม่ทันไรนี่เพื่อนไปแล้วหนึ่งคนนั่นเนี่ย แกะกล่องแกะกล่อง มีแจกัน มีนักมายากลสองตัวโอ้ยตกลงมา ขึ้นไปขึ้นไป เอ้ย อ้าว เพื่อนโดนจับ ไอ้แมว งุนจุกจุกจุก ผมจุกแมวผมจุกแมวผมนักจุกแมว แมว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 ก็มาดิครับแมว งุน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  แมวแมวแมวหัวร้อนแมวหัวร้อน ผมหนีออกมาละ ใจ เพื่อนเพื่อนเพื่อน แกะ โอ้ อะ เผลอโดนแมวด้วย ง่าย เร็ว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  โอ้ยลงไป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  ปาไปแล้ว ปาไปแล้ว แมวไหนไม่รู้ แมวไหนอ่ะ เอ้ยแมว ฟันแมวฟันแมวฟันแมว ฟันแมวฟันแมวเพื่อนหนีเพื่อนหนี เพื่อนหนีมาเอ้ยมีแจกันมีแจกัน ก็มาดิครับ อุ้ยปลาไม่โดนแมวอ่ะ เร็ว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  ไม่รู้โดนไหมปลาไปก่อนนะฮะ ช่วยกันดันช่วยกันดัน เพื่อนยืนนิ่งทำไม ช่วยกันดัน งาบ ตัว skill ผ่าแอปเปิลนะฮะ มันจะมีแบบ อุ้ยอุ้ยเย้ยเย้ยเย้ยโอ้ยแมวแมวโอ้ยอุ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 ้ย นอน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 เวน เพื่อนจะเน็ตหลุดตอนนี้ไม่ได้ เพื่อนเน็ตหลุดเอ้า อ้าวทำไมอยู่ดีๆหนูชนะ ผมไม่รู้เนี่ย เฮ้ยลูกกำแพงมันยังไม่มีเลยนะ อ้าวแมวกดยอมแพ้เหรอ อยู่ดีๆก็ชนะแบบงงๆนะฮะ ทำไมอ่ะ What เฮ้ยอยู่ดีๆก็ชนะแบบงงๆนะฮะ แมวกดยอมแพ้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย